กิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ โครงการธนาคารสินค้าเกษตร ณ แหล่งน้ำหนองใหญ่ อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 นางสาวนิภา การศรี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยบุคลากร ลงพื้นที่ตำบลปากจั่น อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง เพื่อดำเนินการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เพื่อเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำหนองใหญ่ หมู่ 7 ตำบลปากจั่น อำเภอกระบุรี จังหวัดระนอง มีพื้นที่ทั้งหมด 30 ไร่ โดยดำเนินการสนับสนุนปลาบ้าหรือปลาสุลต่านจำนวน 20,000 ตัว ตามแผนการดำเนินโครงการธนาคารสินค้าเกษตร กิจกรรมสนับสนุนธนาคารผลผลิตสัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วม โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราช ได้บูรณาการร่วมกับสำนักงานประมงจังหวัดระนอง สำนักงานประมงอำเภอกระบุรี คณะกรรมการและสมาชิกโครงการธนาคารสินค้าเกษตรจังหวัดระนอง โดยดำเนินงานจัดเก็บรวบรวมข้อมูล ผลการจับสัตว์น้ำขึ้นใช้ประโยชน์ การประเมินผลผลิตสัตว์น้ำและมูลค่าสัตว์น้ำที่ใช้ประโยชน์ ตั้งแต่เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2565 จนถึงปัจจุบัน โดยจับสัตว์น้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้แก่ ปลาตะเพียน ปลานิล ปลาไน ปลาบ้าหรือปลาสุลต่าน ปลาสวาย และปลายี่สกเทศ จำนวนรวม 584.95 กิโลกรัม และมีรายได้จากการเปิดแหล่งน้ำหนองใหญ่ในการให้บริการตกเบ็ด และจำหน่ายเหยื่อตกปลาในวันเสาร์และอาทิตย์ ได้ยอดรวมเป็นจำนวนเงิน 59,530 บาท โดยโครงการธนาคารสินค้าเกษตร กิจกรรมสนับสนุนธนาคารผลผลิตสัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีนโยบายในการบริหารจัดการผลผลิตการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรในแต่ละพื้นที่มีความเข้มแข็ง และเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชน สามารถบริหารจัดการผลผลิตสัตว์น้ำและรายได้ที่เกิดจากโครงการให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยใช้แหล่งน้ำในชุมชนเป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการ โดยความร่วมมือของชุมชนในพื้นที่ เพื่อเป็นแหล่งผลิตอาหารสัตว์น้ำของชุมชน ให้มีเพียงพอต่อการบริโภค ลดรายจ่ายและสร้างรายได้ในครัวเรือน และเป็นหลักประกันความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับชุมชน และการดำรงชีวิตของเกษตรกรให้กินดีอยู่ดี ชุมชนมีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
สารินีปฏิแพทย์นะคะ ประมงอำเภอกระบุรีนะคะ หลังจากที่ได้ทำโครงการนี้นะคะ ก็ประมาณตั้งแต่ปี 65 ค่ะ กลุ่มก็ได้มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนตอนนี้ค่ะ กลุ่มสามารถ มีรายได้ด้วยตัวเองแล้ว หลังจากที่ว่าเราสนับสนุน งบประมาณเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ก็คือตอนนี้กลุ่มสามารถที่จะจัดกิจกรรมตกปลาแล้วก็ เก็บค่าตกปลาค่ะ แล้วก็สามารถมีเงินที่จะต่อยอดในกิจกรรมของกลุ่มได้แล้วค่ะ ก็ในฐานะเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะรู้สึกดีใจว่าชาวบ้านที่เราสนับสนุนนะคะ สามารถดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลกลุ่มได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ทางกลุ่มได้มีการจัดหารายได้โดยการ ตกเบ็ดนะครับตกเบ็ดโดยการ บางครั้งก็เป็นการให้รางวัลนะครับเพื่อชักจูงลูกค้าและก็บางครั้งก็เป็นการเหมาคันนะครับขนปลาออกให้กับ มาประมาณสัก1 ปีกว่าๆนะครับตอนนี้ ทางกลุ่มก็มีรายได้ทำให้สามารถขยายนะครับ ทางกลุ่มนะครับหาพันธุ์ปลาไซส์มาลงใหม่นะครับเพื่อเป็นการต่อยอดนะครับ ให้ทางกลุ่มซึ่งเราหารายได้โดยการจัดกิจกรรมโดยการตกเบ็ดเนี่ยให้สมาชิกนะครับมีแรงจูงใจ นะครับ ต่อไปนะครับครับทางกลุ่มนะครับก็จะไม่ลืมนะครับต้องขอขอบคุณ นะครับทางกรมการประมงนะครับทั้งประมงจังหวัดประมงอำเภอและก็ ศูนย์ให้การสนับสนุนนะครับของทางกลุ่มได้เป็นอย่างดีครับ
ทั้งนี้ติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ได้ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ